สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์พันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มาอยู่ในสวนพริกครับนี่ครับเดี๋ยวดูพริกก่อนเลยโอ้โหครับท่านผู้ชมฮะ ดกมากครับงดงามจริงๆฮะสวยงามจริงๆเลยครับบอกได้เลยว่า ละลานตาครับเยอะมากเลยครับผมนะเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อแสงสุริยะศรีดาวนะครับ
ตรงนี้อำเภออะไร
ตรงนี้อยู่ที่เขตอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับผมพริกที่เราเห็นพันธุ์อะไรครับผม
ตอนนี้เป็นพันธุ์ชื่อพันธุ์ทรัพย์เจ้าสัวนะครับ ที่เอามาปลูก
โอ้โหนี่พันธุ์ทรัพย์เจ้าสัวนะครับท่านผู้ชมนะครับพื้นที่เท่าไหร่ครับของพี่
พื้นที่ตรงนี้จะอยู่ประมาณสักหนึ่งไร่กว่าๆนะครับ
1 ไร่กว่าๆนะครับ
กว่า
1 ไร่กว่าแล้วทำไมมันดกมันสวยงามขนาดนี้เอาอะไรมาใช้
ปกตินะครับ ผมแนะนำตัวเดียวที่ผมใช้ คือโฟทีตัวนี้นะครับ
อันนี้เลย
ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่นเลย
ครับ
ทีแรกก็พยายามแสวงหาเหมือนกัน แต่ก็มันไม่ได้ดีเท่าไหร่อ่ะ มันไม่คุ้มกันแต่
ที่บอกว่าไม่ได้ดีเท่าไหร่เนี่ยก่อนหน้านี้ไร่กว่าๆเราได้ผลผลิตประมาณเท่าไหร่
ประมาณสัก700-800 กิโลนะครับต่อไร่กว่าๆหลังจากที่ผมหันมาใช้โฟทีตัวนี้นะครับ
ครับ ฉีดกี่วันครั้ง
ประมาณอาทิตย์ละครั้งหรือว่า10 วันเราก็ดูตามความเหมาะสมของพริกเราด้วยนะครับ พอใช้ตัวนี้มา อาทิตย์ที่แล้วผมเก็บมาประมาณสัก 1,200 กิโลอาทิตย์ที่แล้วนะครับ
โอ้เกือบเท่าตัวเลยนะ
เกือบเท่าตัวเลยครับเพราะว่าใช้ยาตัวนี้ตัวเดียวตัวอื่นไม่ใช้แล้ว
ครับ
ครับ
นะฮะถือว่า
รู้สึกว่าคุ้มกันจริง ๆ ครับ คุ้มมากเลย
แล้วราคาพี่ว่ามันแพงไหม
ราคาในส่วนนี้นะครับซองละ600เนี่ยไม่แพงสำหรับผมบอกไม่แพงครับ
มันใช้ได้หลายครั้งด้วย
มันใช้ได้หลายครั้งเรามีช้อนเล็กๆ เราก็ไม่ได้ใช้เยอะ ตัวนี้คุ้มกันครับ ฉีดประมาณสักอาทิตย์ละครั้งหรือว่า 10 วันครั้งหนึ่ง
ครับผม ครับความปลอดภัยได้ไหม
ความปลอดภัยนี่สบายเลยครับ
ฉีดโดนหน้าโดนตา
ไม่เป็นไรครับ ตัวยาตัวเนี้ย ไม่มีพิษไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเราครับ
โอ้โหสุดยอดครับ
ครับผม
โอเคถือว่าประทับใจมากๆกับการใช้นวัตกรรม 4T ในส่วนของการบำรุงพริกนะครับแล้วก็ใช้ตัวฮอร์โมนแบบขวดด้วยไหม
ก็ใช้ด้วยครับ
ใช้สีอะไรอยู่
ตอนนี้ก็ใช้สีดำนะครับ
สีดำนะบำรุงเพิ่มกันไป
ใช่ครับ และ ใช่ครับ จะได้น้ำหนักด้วยครับ
โอเค นะครับ งั้นต้องขอบคุณมากเลยนะครับเวลาเรามีจำกัดนะครับแชร์ประสบการณ์ได้สุดยอดมากเลยครับนี่ครับพริกครับพริกพันธุ์อะไรนะอีกรอบนึง
อันนี้เป็นทรัพย์เจ้าสัวนะครับ
แต่ตอนนี้เป็นทรัพย์ของเราเรียบร้อยแล้วครับเราจะเป็นเจ้าสัวแล้ว
ของ ตอนนี้เป็นทรัพย์ของแสงสุริยะแล้วครับ
<laughs> นี่
ตอนนี้ดีใจมากที่มีตัวยาตัวนี้มาช่วยนะครับ ดูอีกทีหนึ่ง
นี่อย่างนี้เลย
อย่างนี้นะครับ
อย่างนี้ใช้ต่อไปแน่นอน
ใช้ครับรับรองใช้ต่อครับ จะไม่ทิ้งตัวยาตัวนี้
ครับ โอเค
โอเคนะครับ
อ้าววันนี้ผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ